เลือกเพลงวันงาน
เอาเร็วเร็วเร็ว
นับ 1 ถึง 3 ครับ1ครับ2ครับไม่ว่อง
พาติโอยัง
ไม่ขอกล้อง
ใช้ได้ปะ
เอาเลย
โอเค
เอาใครจะเข้าเข้าเลยใครจะเข้าเข้าเลยเข้าไปเลย
ไม่ไหวเราเรียนต่อทุกวัน
อ้าวมีใครต่อ
ไป
ก็เดินมาไม่เห็นมีใครเข้า
เดี๋ยวกูถีบเข้า
ไม่เข้าเอง
แต่ละคนกว่าจะถ่ายไม่เข้า
หรือเปล่า
ไอ้
ขอคนเดียวด้วย
เลือกเพลงวันงานพาติโอยังอ่ะ
ยังครับ
ขอเพลงคู่หมดเลยได้ปะ
ไม่ได้
เซ็นให้หน่อย request เพลงได้ไหมอ่ะ
request เพลง
เป็นตารางซ้อมเขาให้กำลังใจด้วย
อะไรนะ
request เพลงได้ไหมอ่ะ
อยากฟังเพลงตัด
ยังไม่ถึงสิไม่ถึงเออเห็นไหมเออจางเลย
แล้วเป็น backing track เหรอคะหรือว่า
ใช่ครับ backing track ครับ
ขัดใจพีช
กี่เพลงอ่ะพี่อาชา
เหมือนเดิม
เอาเพลงตัดครึ่งเพลงวะครึ่งเพลง ที่เหลือร้อง
ครับ
พรุ่งนี้ไป
ให้อ่ะ
ใช่ไหม
อีกเล่มหนึ่ง
ไม่แน่ใจเดี๋ยวบอกทีนะจำไม่ได้หรอก
โทษโทษโทษ ไม่ให้
เอ๊ะ
ไม่ค่ะของหนู
ไม่ถ่ายหรือ
ไปดิเข้าไปหาดิ ทำไมอ่ะเอาแล้ววันนี้ไม่ถ่ายรูปน้องอ่ะ
เพิ่งได้เจอกัน
เข้าไปถ่ายกับน้อง
บางทีเราทำงานทั้งวัน
ยิ้มรักจะตายไม่เจอตั้งหลายวัน
อีชีส
เดี๋ยวจะไม่ได้แล้วจะทำยังไง
คิดถึงมากเลยอ่ะไม่เจอตั้งหลายวัน
มันมืดดู
ผมไม่ทราบเหมือนกัน
เป็นไฟได้ตามได้
เล่นมุกเล่นมุก
อุ้ยพี่คาว่างยัง เมื่อไหร่จะว่าง รอวันเธอว่างนะกระชา
เขียนว่า
แสดงว่าอ่านหนังสือเนาะ ดีนะ ใช่คิดด้วย คิดด้วย
หน้าขวา
ค่ะน้ำปากกานะเซ็นติดแบบวันพฤหัสปากกานี่เซ็น
เราก็สอบพรุ่งนี้นะ
เซ็นเสื้อติด
ลิงก์กับแบบตั้งใจสอบอ่านหนังสือเยอะๆอย่านอน
แล้วซักอารมณ์ปะวะ
เอ๊ะ
ซักอารมณ์ปะ
งานเราสอบมาแน่
เออได้ละ
หัวต้ม
หัวต้มสุกไหม หัวต้มสุกไหม
พี่เปาพี่เปา ใจเย็นนะพี่นะ ทำไมมีคนเดียวอ่ะ ฮะ พี่เต่าไงพี่เต่าก็ออกพี่เต่าไปอีกค่ะ ปวดขา วิ่งเหรอ สอนแล้วแหละ เราจะเป็นตะคริววะ ทำไมไม่ขับมาตรงนี้ พี่บอกหนูแล้วไปถ่ายรูปไหม
เออถึงแล้ว
ร้อน พี่ก็ฝากให้
ครับ ขอตัวนะฮะ
อันนี้ เอาหัวไป พี่เอาหัวไปด้วย บ๊ายบาย
ชาไม่มีวาระเหรอ
สวัสดีค่ะ ไม่รู้เหมือนกัน พี่อันนี้เหรอ พี่ลืมโอ้โหได้ขนาดนั้น
บ๊ายบายครับ
พี่เต๋าอะประเด็นเรา